ลองดูคนละทีแล้วไปแบบ critical Hit them all. That's why all we need สารเคมีดูดกันฟรีดูดอีกทีแล้วไปแบบ critical Hit them all.
เฮ้ยโยสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม LINE Rangers นะครับและ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมา ปั้น ID นี้ให้ขึ้น Level Master นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Ruby อ่ะ EP ก่อนอาจจะมี1,000นะครับแล้วผมได้ทำการเอาไปสุ่มเกียร์แล้วนะครับ แล้วผมเนี่ยไม่ได้อัดหน้าจอไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้มาเปิดให้ดูกันนะครับผม โอเคครับแล้วอย่างแรกที่ผมจะมาทำก็คือมาเคลียร์ quest ให้หมดนะครับ quest ที่มันให้ผลิตน้ำยาแห่งพลังนะแล้วผมได้ผลิตไว้รอแล้วนะครับ ส่วนใครเนี่ยกำลังปั้นไอดีใหม่นะครับ อย่าลืมมาอัพห้องทดลองกันด้วยนะครับผมจะแนะนำให้อัพห้องผลิตวัตถุดิบให้ถึงเลเวล 11 ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้มาอีก300 บี้นะครับ แล้วผมจะเอา ruby เนี่ยไปสุ่มเกียร์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปสุ่มเนี่ยขอมารับของในกล่องจดหมายก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ตั๋วจากการที่ผม login มาเนี่ยประมาณ 8 ใบนะครับ แล้วสำหรับคัมภีร์นี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ มันเอาไว้สลับ option นะครับของเกียร์นะครับผม ส่วนเขี้ยวนะครับเอาไว้อัพ option นะครับผม และก่อนที่ผมจะไปสุ่มเกียร์เนี่ยผมจะมาเปิด เกียร์ที่ผมได้ไปสุ่มมา 1,000 ruby ให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับและเกียร์แรกที่ผมได้เนี่ยก็คือหน้ากากนี่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ส่วนเกียร์ที่ 2 ก็คือนี่ครับชุดนักเรียนนะครับผม 8 ดาวนะ และเกียร์อื่นๆที่ผมได้มาก็คือเกลือนะครับผม แล้วเกียร์ที่ผมอยากได้วันนี้ก็คือเกียร์โดนั่นเองนะครับ โดนอันไหนก็ได้นะครับผม จะเป็นธาตุไม้หรือน้ำก็ได้นะ ผมก็จะมาสุ่มเลยนะครับ สูตรผมก็คือยกเลิก3ทีนะครับผม นี่ครับ200 ruby ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกเลยนะครับ แล้วผมจะต้องไปหา ruby มาเพิ่มนะครับหาไม่70นะครับ เพื่อที่จะไปเปิดอีกรอบนะ แล้วตอนนี้เนี่ย ruby ผมก็ครบ200แล้วนะครับ พร้อมที่จะไปเปิดอีกรอบแล้วนะครับผม และนี่นะครับ6ชิ้นในนี้นะครับ จะเป็นอันไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับยกเลิก3ทีนะครับ แล้วก็ผมขออภัยในความพูดติดๆขัดๆนะครับผม เพราะผมเป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งหัดทำคลิปนะครับผม นี่นะครับมาแล้วนะครับผมโดนนะครับผมชิ้นแรกนะครับของ ID นี้นะ พอได้โดนมาแล้วเนี่ยผมจะมาเลือกตัวใส่ก่อนนะครับผม ผมคิดว่าผมจะใส่เป็น ให้ทางลูเดียนแล้วกันนะครับ ผมก็จะหาใส่ๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับมันไม่มีอะไรเสียหายนะ แล้วก็พวกเกียร์8ดาวเนี่ยผมจะเอายัดให้รูเดียสไปหมดเลยนะครับ ส่วนเกียร์อื่นๆเนี่ยที่พอเล่นได้เนี่ยผมก็จะเอาใส่ให้ตัวอื่นไปด้วยเลยนะครับ พอผมใส่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาอัพเกียร์กันนะครับผมเกียร์ไหนที่ผมคิดว่าจะไม่ได้ใช้นะผมก็จะเอาอัพไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีกระเป๋า6ดาวเนี่ยก็ใช้กระเป๋า5ดาวนี้ไปแทนก่อนก็ได้นะครับกระเป๋านี้มันก็เพิ่มอัตราหลบ skill กับอัตราใช้ skill นะครับผม นี่ครับก็เหมือนเดิมนะผมก็จะเอาอัพไปเลยนะครับ เกียร์ที่ผมคิดว่าจะไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะเอาอัพไปให้หมดเลยนะครับ แล้วตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะเก็บเกียร์5ดาวไว้นะมาเอาไว้อัพให้ขึ้น6ดาวนะครับผมเพื่อสุ่มเอากระเป๋านะครับแต่พอคิดไปคิดมาเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะมาอัพเกียร์8ดาวต่อนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเกียร์ที่ไม่ได้ใช้ก็จะเอาอัพไปให้หมดเลยนะครับ โอเคครับพอผมอัพเกียร์เสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจะไปเคลียร์ stage หลักกันต่อเลยนะครับผมคิดว่าผมจะเคลียร์ไปให้ถึงด่าน193เลยนะครับเพื่อที่มันจะเปลี่ยน พวกไอเทมพิเศษนะครับให้มันเป็นขั้น2นั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เคลียร์มาถึงด่าน193เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วพอเราเคลียร์ด่านที่100กับ150เนี่ยมันจะให้บี้เรามาอีก250นะครับผม ผมก็จะเข้ามารับเลยนะครับมันก็จะอยู่ในโหมดภารกิจพิเศษนี่นะครับก็กดรับไปเลยนะครับ250 ruby นะครับ พอผมรับบี้มาเสร็จแล้วเนี่ยผมเห็น ruby ไม่ได้เลยครับจะต้องไปสุ่มเกียร์ต่อนะครับตอนแรกผมกะว่าจะเก็บไว้สุ่มตอนตู้ buff มานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการมาฟาร์ม ruby เพิ่มนะครับเพราะว่าตะกี้มันไม่ครบ400นะครับผมกะว่าจะไปสุ่มอีก400 ruby นะครับผม แล้วผมก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่าตอนนี้ผมได้ขึ้น level master เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่ไปฟาร์ม stage พิเศษมานะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มเกียร์กันต่อนะครับในงบ400 ruby นะครับผมสุ่มได้อีก2รอบนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าผมจะได้อะไรนะครับใน6ชิ้นนี้ครับถ้ามาอีกชิ้นก็แบบจะดีมากเลยนะครับ และนี่ครับก็ยังไม่มานะครับ อันนี้ครับก็ไม่มาสักชิ้นเลยนะครับ400 รูบี้นะครับสงสัยดวงน่าจะหมดแล้วครับแต่ก็ยังดีนะครับได้เหล้ามาอยู่นะครับชิ้นหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยผมได้สุ่มเกียร์ไปทั้งหมด9รอบแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ6รอบนะครับก็จะได้การันตีนะครับผมคิดว่าผมจะเปิดให้ได้การันตีเลยนะครับ ต้องการอีกประมาณ 1,200 รูบี้นะครับผม ส่วนอีก 1,200 รูบี้เนี่ยผมจะหาจากไหนใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะหาได้นะครับน่าจะหาได้จากการขึ้นเลเวลนะครับแล้วก็ การตี PVP นะผมยังไม่ได้ตี PVP เลยนะครับผม โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะมาย้ายเกียร์ให้เมกุมินกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะปั้นรูเดียสนะครับแต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วปั้นเมกุมินดีกว่านะครับเอามาแบกทีมนะครับผม ส่วนรูเดียสเนี่ยก็ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็จะต้องได้ปั้นทั้งคู่อยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวแรกที่ผมจะปั้นก็คือผมจะปั้นเป็นเมกุมินก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปเคลียร์ stage หลักมานะครับผมแล้วผมก็จะได้กบแดงมาจำนวนหนึ่งเลยนะครับผมแล้วผมก็จะทำการเอาอัพให้อฟอร์นะครับแล้วก็ลูเดียสนะครับผมแล้วก็เจ้าฟิตนั่นเองนะครับ ส่วนฟิตเนี่ยขาดกบแดงอีก3ตัวนะครับไม่ครบทีนะครับมันต้องการทั้งหมด4ตัวนะครับแต่เราเหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าจะไปตี guild raid กันต่อเลยครับเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ตีเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำให้ตีทุกวันเลยนะครับผมตีให้ครบ3ไม้เลยนะครับผม ไม่มี damage ก็ไม่เป็นไรนะครับตีไปเถอะครับ แล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าแบบตี guild raid แล้วได้อะไรนะครับมันจะได้พวกเพชรนะครับแล้วก็จะเป็นหีบสุ่มเกียร์นั่นเองนะครับส่วนเพชรเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกตรงจุดแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ หีบสุ่มเกียร์เนี่ยมันจะได้ทุกๆวันจันทร์นะครับผมประมาณ 10 โมงนะ เพราะว่าพวกบอส raid เนี่ยมันจะรีวันอาทิตย์นะครับผมแล้วเราจะได้รับของในวันจันทร์นะครับผม พอวันจันทร์แล้วเนี่ยของมันจะมาอยู่ในกล่องรางวัลครับให้เราเปิดเข้ามาดูได้เลยนะครับมันก็จะได้เป็นแบบเพชรนะครับแล้วก็ หีบสุ่มเกียร์นั่นเองนะครับ นี่ผมก็ได้มานะครับ6ดาว2ชิ้นนะครับเป็นอาวุธนะครับก็สุ่มไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ป้องกันนะครับ2ชิ้นนะครับ6ดาวนะ แล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ6ดาวชิ้นหนึ่งนะครับจากนั้นก็อุปกรณ์ 5-6 ดาวนะครับ อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้ตีบอสแค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้ตี2ตัวนะครับผมถ้าผมตี2ตัวผมจะได้ของทั้ง2ตัวนะครับแต่ผมก็ ลืมตีทีครับก็เลยได้แค่ตัวเดียวนะ โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะมาอัพห้องทดลองนะครับผมจะอัพเป็นห้องแปรรูปนะครับ ตอนนี้ของไม่พอนะผมจะต้องไปหาของย่อยนะครับผม ส่วนเรื่องการอัพห้องทดลองเนี่ย ผมจะอัพแค่แบบห้องผลิตวัตถุดิบนะครับเป็นเวล11ก่อนนะครับแล้วจากนั้นผมก็จะมาอัพห้องแปรรูปกันต่อเลยนะครับผมจะอัพให้ตันเวล20เลยนะครับผม เพื่อที่แบบมันจะได้เปอร์เซ็นต์การย่อยเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมขอหาของย่อยก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับของที่ผมจะย่อยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งย่อยมั่วนะครับให้เราแบบไปดู Ranger ก่อนนะครับว่าแบบการอัพเป็น Ultra เนี่ยมันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับเราก็เก็บวัตถุดิบนั้นไว้นะครับเพื่อเรามีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบมานั่งผลิตวัตถุดิบใหม่นะครับ แล้วผมเนี่ยจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าให้เรามาสุ่มขนนกนะครับผมให้เรามาสุ่มทุกวันเลยนะครับสำหรับID ใหม่นะเพราะว่ามันต้องใช้ขนนกเยอะมากนะครับสำหรับการทำ P100นะครับผม แล้วก็สำหรับตู้นี้เนี่ยมันมีบาว Ultra อยู่นะครับบาวนี้ผมจะพอทำ P100ได้นะครับผมก็จะจับมันมาด้วยเลยนะครับ โอเคครับแล้วผมก็ได้บาวมาแล้วนะครับผมก็จะรีตู้ใหม่เลยนะครับเพื่อที่จะสุ่มขนนกต่อนะครับ แล้วเราก็สุ่มไปเลยนะครับเราไม่ต้องเสียดายเพชรนะครับผมเพราะผมคิดว่ามันยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเรา จำเป็นที่จะต้องใช้ขนนกมากกว่านะครับผม ก็อย่าลืมแวะเข้ามาสุ่มตู้ขนนกทุกวันด้วยนะครับผมเพราะว่าขนนกเนี่ยเวลาเราจะใช้ฟาร์ม P1000เนี่ยมันจะใช้โคตรเยอะเลยนะครับผม แล้วผมเนี่ยก็จะเข้ามาผลิตวัตถุดิบไว้รอนะครับเอาไว้อัพ เมโกมินกับลูเดียขึ้น Ultra นะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกจุดนะฟาร์มตัวทำ P1000นะครับอันนี้จะเป็นแบบง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใช้ขนนกน้อยที่สุดด้วยนะครับผม ตัวที่ผมจะแนะนำให้ฟาร์มเป็นตัวแรกเนี่ยก็คือตัวบาวนะครับผมจะอยู่ด่านที่24นะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือเจ้าซินดี้นะครับผมจะอยู่ด่านที่36นะครับ และตัวที่3เนี่ยก็คือโคนี่นะครับจะอยู่ด่านที่48นะครับ และส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือคาร่านะครับผมอยู่ด่านที่60นะครับ แล้วก็4ตัวทั้งหมดที่ผมบอกมาเนี่ยให้เราจับให้ได้ตัวละ200ตัวนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้ทำ P100นะครับหรือ P1000นั่นเองนะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะมาฟาร์มไว้สัก200รอบนะครับ ส่วน ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดค้างได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบคลิกทีละรอบนะครับผม แล้วผมก็จะฟาร์มไปสัก 250 รอบนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับ และผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมฟาร์มไปแค่ 200 รอบนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะ ตะกี้เนี่ยผมได้ทำการไปสุ่มตู้ขนนกนะแล้วได้ตัวอันต้ามันมานะครับ แล้วผมก็จะเอาอัพให้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ให้เราแบบจับยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วนี่จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับทั้งหมดที่ผมไปฟาร์มมา2ไอตาเนี่ยผมได้มาประมาณ 31 ตัวนะครับผม โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครที่มีคำแนะนำอะไรก็สามารถเม้นต์มาบอกได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ